นี่ กำลังหาไม้แส้
เบิ่งแล้ว
หาไม้แส้
เอางาอีกก็ได้นี่
มัดสวิงใส่ไม้แส้
เนี่ย
เพื่อแม่นหมดเลยน่ะ
พี่น่ะม้วนพี่
อันนี้ก็
พูดน่ะ พูดน่ะ พูดไม่รอด
หลายค่ะ
งานนั้นท่านได้ต้อง
ถึงบ่อย่างนั้นล่ะ
ถึง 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 เจ้าผู้สูงอยู่
เออ เบิ่งเสียงมันบินผ่านหัว บึนบันบึนบันอยู่
กำลังสิไปอาบน้ำไม่ยังนะ โกโลโกโลโกโล เออ
ไหนเป็นระเบิด
คันแขวไว้ไกลหัวบ่ก่อนมาเตียว
มักกินกับใบบุญเด้อ พอดีอึ่งตัวหนึ่งออกจากถังน้ำด้วย
ตัวใหญ่ใหญ่อึ่งอยู่เฮียน
จับแม่งกิน กินจอดเลี้ยเล็บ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  เอ้า
กินแล้วแหลมลิ้นได้พร้อม
ไม่หันนะอึ่งนะ
ชวนว่า
โอ้ย คือถอดโอโซนเลยเนาะ
ชวนอยู่มันว่าชวนเรียกไว้
เอ้
นั่นสิ
นั่นล่ะ เถิงอ่ะ ไม่รอด เออ นั่นล่ะ
พูดถึงว่า
ปื๊ด เบิ่ง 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 บินบึนบันบึนบันอยู่เบิ่ง พุ่นน่ะ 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 เออ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มึงที่ล่ะ
ได้บ่ใหญ่รอด
หลายก็
โอ้ ปื๊ด
เฮ็ดจังได๋ใส่
ปีนก็กำหนักปีน
ปื๊ด หลายค่ะ
โอ้ย มันบ่ออกเนาะ
โอ้ กำ ที่ก็มากำดากมัน
เดี๋ยวแก่แล้วไม่กินรถดู
เจอของแท้แล้ว
เจอในพานแล้ว
เอาไหมเนี่ย